ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้อยู่กับ Channel JMP มื้อนี้หมู่หนูว่างปิกนิกอยู่บ้านเด้อค่ะอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่า ในเฮียนมื้อนี้สิสูบน้ำออกนะคะ มันอยู่บ่ทันได้ก็สิดำเนินการสูบน้ำออกมื้อนี้มื้อคืนนี่หมู่หนูแคมปิ้งอยู่หม้องนี้นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่แคมปิ้งอยู่หม้องนี้มื้อคืนตื่นเช้ามากก็มาส่งโอวัลตินกินแล้วก็
แล้วเกิดแล้วไฟเขาให้
ปิ้ง ปิ้งปลาเนาะน้ำก็ซื้ออาบไปซะก่อนอิหยัง
เกิด ไฟเขา
เอาคือบ่เอาเกิบสูบ
มันคุยไง
คือบ่เก็บขา
มันคุยไงแหม
แต่
เจ้าขากับห้องกับสูงใส่นี่
เดี๋ยวอัน ตอนสูบน้ำเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเดี๋ยวสิพายางเบิ่งอยู่เฮียนเพราะว่าน้ำมันลดแล้วเดี๋ยวสิพายางเบิ่งว่าอยู่จั่งใด
เออกับพ่อดี
มาพี่ๆทุกคนเดี๋ยวข้าจะแปรงฟันเพราะว่ากินข้าว
คุณแล้วมาค้างที่พานแม่นหมดได้ยังนี่
แล้วฟังว่าเนี่ย โอเค
คนบ่จักแล้ว
แวบ
บ้านนี้เขาจักยังได้รับปาก
เดี๋ยวสิพามาแปรงฟันยาสีฟันใส่ดี
เอาไปมาเราก็บ่เห็นอะไรมาเลย มาเราซื้อ
แต่ว่าบ่ให้เบิ่ง
นี่ปลายังกว่าปลาสูตรนี่ เขาว่าบ่แซ่บบ่แซ่บมันเก่าแล้วเนาะ
ยับเข้าไป
ฮะ
มา
แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ได้ล่ะเนาะ
ภาษาจีนเขาบอกว่าหยังแปรงฟัน
ช่วยเหรอแต่คนหนูก็จะว่า
เนี่ย อิหยังก่อน บอกให้แห้งแน่เพิ่นบ่ได้ยิน
ช่วยเหรอวันนี้มันถือฟุ้ง
เออ แปรงเลยค่ะ
เพีย
เรียบร้อย อันนี้
เขาจะสุภาพมันเนี่ยหุ่นกันกับข่อยแล้ววะเขากับบัวลงเพียกันนี่แหละ
พี่ไรยาเกา
โอ้พี่น้องเจ้าเด็ก
ยาสีฟัน แปรงฟัน ชวนยา ไป
เด้
เรียบร้อย แปรงแล้วแล้ว ไปใช้ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราจะไปเอาน้ำที่คลองน้ำเด้อค่ะน้ำที่เพิ่นเอามา ให้ฟรีเนาะค่ะ ให้ชาวบ้าน
เอาน้ำไปเพิ่นกีฬาให้งัวกินซื่อ
ใส่ เรียบร้อย
ใส่
ผู้ใดสินางไซนี่
มันนั่งบ่มือ
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคน
เออสโลส่งแม่ลงเอา นี่บ้านเดียวกับแม่แหละบ้าน
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนพวกเรากำลังจะไปเอาน้ำมนูกำลังสิไปเอาน้ำ
เราอยู่บ้านแจ้ง เอาแล้วเด็กผัว
ไปเอาน้ำ
เอากระดองไม่มีใต้ไหม
อ่ะแม่
เออพ่อแม่ค่อยไหม
แม่ ชวบ เราจะไปเอาน้ำอยู่คลองน้ำนะคะพี่ๆทุกคน
บ้านไก่กัน บ้านแม่บ้านเอา
ชวบ
ยังเขาสิเกษตร
โอ้โห อ้าวอันนี้มาจากช่องศิลาพาสตอรี่ ฮอดแล้วเดี๋ยวนี่เด้อค่ะมองมาเอาน้ำยาวอยู่บึก บ่มีสรุปมื้อนี้หมู่หนูบ่ได้น้ำเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่มาส่งเนาะ
น้ำพลมาส่ง
ก็เลยบ่ได้เด้อค่ะ โอ้เดี๋ยวสิเปิดอันนี้เบิ่งน้องกำลังลงไปตักน้ำ โอ้ยอันนี้มีบันไดพร้อม
น้ำเต็มแล้วลูก
ได้บ่
ได้แต่น้ำใสดี
ตะกี้เฮามางมกี่อยู่นี่แหล้วเนาะ
ที่ไหนเลย
หอยกี่ เอาไป
เอาหิวนี่มาให้แม่
ไปไป ขึ้นหน่อย อันนี้ก็มาแต่น้ำคลอง น้ำแก่งคือกันน่ะเนาะ เพิ่นเอาน้ำแก่ง เป่งน้ำแก่งลงมาใส่คลอง สรุปเป็นน้ำคลองหรือน้ำแก่ง คุณคิดว่ามันเป็นน้ำคลองหรือว่าน้ำแก่งคะ
น้ำหยังบุ
ฮะ
น้ำกระเทย
<laughs> โห นี่ห้องน้ำ เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะค่ะ แต่ว่าหมู่หนูบ่ได้เข้าดอก
แม่
แม่หนูเข้า <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:50 ค่ะ ไปเอาน้ำ เพราะว่ามื้อเช้านี้ไปน้ำมันบ่มีเนาะค่ะ น้ำมันเบิดแล้ว วันนี้ก็เลยไปเอารอบสองค่ะ ไปโดยพ่วงของศิลาภา เอ้ย จิราภา ศิลาภานี่เป็นชื่อช่อง ต่อไป ไป
ถึงวันนี้วะ
สุดยอดครับ อันนี้เป็นน้ำฟรีเด้อค่ะ ที่เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ มาเอาน้ำอยู่เทิงคลองเนาะค่ะ เพราะว่านี่เพิ่นเอาไว้ให้ฟรี ใช้ได้ทุกคน ใครอยากได้ก็มาไฮ่เอา หมู่หนูนี่ หมู่หนูก็มาไฮ่เอา เพิ่นจบ อันนี้เด้อค่ะ เพิ่นก็เริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านแล้ว เพราะว่าน้ำมันลงหลายแล้ว เพิ่นก็เริ่มอยู่ได้แล้ว นี่ค่ะ เหลือบ่กี่เต็นท์เอง ไปค่ะ เรียบร้อย ครบเจ็ดถัง mission complete ไป กลับบ้านค่ะ หนูก็สิขึ้นนั่งหม่องนี้ ไปพี่ๆ ทุกคนนะจ๊ะ ปิดคลิปส่ำนี้นะคะ ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ